สวัสดีครับ กลับมา พบกันเช่นเคยนะครับกับ KruSarn PintongChannel โดย KruSarn Pintong ครับเรายังคง ศึกษากันอยู่ที่หัวข้อของ Closed Loop Control ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นการวิเคราะห์ ถึงองค์ประกอบของ ระบบ Closed Loop Control แต่วันนี้เราจะไป เจาะลึกกันที่ PID Analysis นะครับ ซึ่งถ้าเรามองแล้วก็คือ ตัวในส่วนของ PID นะครับก็เป็นหัวใจสำคัญของ ระบบควบคุมแบบ Closed Loop ครับ เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ <coughs> จากตรงนี้นะครับเราจะ มอง ระบบควบคุม โดยการแบ่งแยกส่วนของระบบควบคุมออกเป็น 2 ด้านด้วยกันนะครับคือด้านในส่วนที่เป็น Process Controller ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆก็คือตรงนี้อาจจะอยู่ในรูปของ คอมพิวเตอร์แล้วก็อยู่ในห้องควบคุมหรือที่เรียกว่า Control Room เสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ที่ Field นะครับหรืออยู่ที่หน้างานกลางแจ้งนะครับหรือในร่มก็แล้วแต่ก็คือส่วนที่แยกออกไปจาก Control Room นะครับ เราเรียกกันว่า Process Plant ซึ่งจะมีสัญญาณที่จะถูกส่งออกไปจาก PID Controller ก็คือสัญญาณ MV Manipulated Value เพื่อส่งไปควบคุม ตัว Process Plant โดยผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า Final Control Element เพื่อไปควบคุม Process ให้เกิดค่า PV ตามที่เราต้องการ เพราะว่าโดยหลักโดยหัวใจของระบบควบคุมก็คือ เราจะต้องมีค่า set value นะครับ เพื่อกำหนดค่า PV เสร็จแล้วค่า PV ตัวนี้ก็จะถูกวัดป้อนกลับ เข้ามาสู่ Process Controller อีกทีหนึ่งด้วยอุปกรณ์ที่เราเรียกกันว่า measuring device นะครับ ก็ทำหน้าที่ป้อนกลับ มาเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าก็มีสัญญาณอยู่เพียง2ส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ก็คือสัญญาณ output จาก process controller ซึ่งเราเรียกว่า MV ส่งออกไปควบคุม process plant เสร็จแล้วก็มี input กลับมานะครับ ก็คือค่าที่วัด ได้จาก measuring device เป็น input ให้กับตัว process controller นะครับ เมื่อเรามองเห็นหรือจำแนกส่วนออกเป็น2ส่วนนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ วิเคราะห์ในส่วนของ PID controller กันต่อไปนะครับโดยเราตัดส่วนของ process plant ออกไปนะครับแล้วก็จะมาพิจารณาเฉพาะ PID controller นะครับ ซึ่งมีสมการพื้นฐานคือค่า error มีค่าเท่ากับ SV ลบด้วย PV set value ลบด้วย process variable แล้วก็เกิดค่า error หรือค่าความผิดพลาด ซึ่งค่า error ตัวนี้เราก็จะป้อนให้กับ PID controller ต่อไป ซึ่ง PID controller ตัวนี้ก็จะ generate หรือ ส่งสัญญาณ output ออกมานะครับ ซึ่ง M เราเรียกกันว่า MV ซึ่งเราก็ถือว่าเป็น controller output นะครับ อันนี้เรามาก็มาเจาะจงกันไปที่ถึง เรื่องของการวิเคราะห์หน่วยควบคุมแบบ PID นะครับ เราเริ่มจาก สัญลักษณ์ตัวนี้ ในทางคณิตศาสตร์สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นจุดรวมสัญญาณ หรือเปรียบเทียบสัญญาณ ซึ่งมันก็คือ summing point นะครับ summing point มีสมการเฉพาะตัว นะครับ ก็คือ error เท่ากับ SV ลบ PV โดย เป้าหมายของการควบคุมเราต้องมีการกำหนดค่า set value ซึ่งอาจจะเซตด้วยมือหรือเซตไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือในรูปแบบอื่นๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ที่ หน้างานนะครับ เราจะวัดค่า process variable ด้วย measuring device ส่งค่า PV กลับมาให้กับ PID controller นะครับ ซึ่งเราจะทำการกลับสัญญาณนะครับ หรือกลับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์จากบวก PV เป็นลบ PV เพื่อมาซัมกันที่จุด summing point เมื่อซัมกันแล้วนะครับ เราก็ได้ค่า error ออกไป เมื่อเราได้ค่า error ออกไปนะครับ ค่า error ตัวนี้ก็จะถูกแยกออกเป็น 3 ทางนะครับ 3 ทาง โดยทางแรกคือเราจะป้อนให้กับหน่วยควบคุม P นะครับ ทางที่ 2 ป้อนให้กับ I control ทางที่ 3 ป้อนให้กับ D control เมื่อหน่วยควบคุมย่อย P I D ทำการ คำนวณค่า error หรือเอาค่า error เนี่ยไปจัดการทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ก็ส่งผลลัพธ์ ของ P ของ I ของ D นะครับ มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นค่า MV manipulated value ส่งออกไปควบคุม กระบวนการหรือ process plant อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพรวมของ PID controller ก็เป็นไปตามนี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปดู ความหมายลึกๆของ PID กันต่อไปนะครับว่า มันเป็น แบบใดนะครับ เรายังอยู่ที่การวิเคราะห์หน่วยควบคุมแบบ PID นะครับ เริ่มกันที่ summing point นะครับ ตอนนี้เนื่องจากเราต้องการกำหนดใน รูปของคณิตศาสตร์แล้วนะครับ โดยตัวแปรทุกตัวนะครับ จะอยู่ในฟังก์ชันของเวลา เพราะนั้นก็จะใส่วงเล็บ t เข้าไป แล้ว ที่ถูกต้องโดยส่วนใหญ่เมื่อเป็นอันนี้เมื่อมันอยู่ในฟังก์ชันของเวลา เราถือว่าก็เป็นสมการชั่วขณะ เพราะนั้น ทางที่ถูกต้องเราก็จะเขียนเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ โดยเริ่มที่ SVT นะครับ SVT set value ในฟังก์ชันเวลานะครับ แล้วก็ process variable ในรูปของฟังก์ชันเวลา นำกลับมา compare เปรียบเทียบนะครับ หรือ sum กันนะครับ โดยคิดเครื่องหมาย นะครับ โดย ค่า PV นี้ตัวนี้เราก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็มาทำการ sum กัน ผลลัพธ์ของการ sum เราได้ค่า error ในฟังก์ชัน t ค่า error ในฟังก์ชัน t ก็ ถูกแยกออกไปนะครับ ถูก separate ออกไป ไปป้อนให้กับ p control นะ ป้อนให้กับ I control ป้อนให้กับ D control ซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อเรามองลึกลงไปใน PID นะครับ ใน P control นะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์ของมันนะครับ ก็คือค่า KP เพราะฉะนั้นในการที่เราจะ ให้ ผลลัพธ์ที่ได้จาก P มากน้อยแค่ไหน เราก็สามารถทำได้โดยการปรับค่า KP หรือที่เราเรียกกันว่า proportional gain ในส่วนของ I control นะครับ ก็มีพารามิเตอร์ของมันเหมือนกันคือ KI ซึ่งเราเรียกกันว่า integral gain นะครับ ในส่วนของ D control นะก็มีพารามิเตอร์เฉพาะตัวคือ KD หรือ derivative gain นะครับ ผลการคำนวณทางคณิตศาสตร์ 3 อย่างที่ได้นะครับ ก็จะถูกนำมารวมกัน sum กันนะครับ ที่ summing point ได้ผลลัพธ์เป็น MV ในฟังก์ชัน t กันต่อไป ซึ่ง PID นะครับ เราก็สามารถจำแนกกันต่อไปได้อีกนะครับ อันนี้เราก็เป็นการมองภาพรวมของระบบควบคุมแบบ PID นะครับ โดยมองเห็นทุกส่วนของ ระบบควบคุมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ มีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปว่า PID controller นะครับ เสร็จแล้วมาขยายความกันต่อนะครับ P ก็คือ proportional control ซึ่งไอตัว proportional control หรือ P control ตัวนี้ก็มีสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จาก P ตัวนี้เราเรียกว่า MVP ในฟังก์ชัน t ซึ่ง MVP ในฟังก์ชัน t เท่ากับ kp คูณกับค่า error ฟังก์ชัน t เพราะฉะนั้นในส่วนของ proportional control มองกันง่ายๆก็คือเป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่ในการคูณนั่นเองครับเป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่ในการคูณ หรือถ้าเป็นวงจรก็คือวงจรคูณ หรือวงจรขยายนั่นเองนะครับ ต่อไปเราดูในส่วนของ I control I control ก็ไปตรงกับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเราเรียกกันว่า integral control มีสมการเฉพาะตัวนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จาก I control เราเรียกว่า MVI ฟังก์ชัน t เท่ากับ KI หรือ integral gain integrate ค่า error เทียบกับ t นะครับ integrate error dt นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐาน นะครับ ในรูปของ time domain หรือฟังก์ชันของเวลานะครับ ซึ่งพวกเราก็เคยเรียนกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราดู I ขอโทษครับ D D นี่เราเรียกกันว่า derivative control ซึ่งเราอาจจะเทียบได้เคียงได้กับ diff นั่นเองนะครับ derivative ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันในชื่อไทยเรามักเรียกติดปากว่าเป็น diff diff นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จาก D เราเรียกกันว่า MVD นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ตกไปนะครับ มันจะต้องมีฟังก์ชัน t ด้วยนะครับ ก็ MVD ก็มีค่าเท่ากับ KD diff ค่า error by dt นะครับ diff ค่าความผิดพลาดเทียบกับเวลา เขียนว่า จริงๆแล้ว PID มันก็เป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าเรียกรวมกันเลยก็คือคูณ integrate diff ซึ่ง คูณ integrate diff ตัวนี้เป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ แต่ถ้ามองในรูปของวงจรไฟฟ้า เราก็มีวงจรที่ทำหน้าที่ในการ คูณ ก็คือวงจรขยาย มีวงจร integrator นะครับ มีวงจร differentiator ครบถ้วนนะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมองในรูปของคณิตศาสตร์ หรือมองในรูปของวงจรก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า ในการวงจรควบคุม สมัยก่อนนี้นะครับจะใช้พวก analog device หรือ discrete device นะครับ เพราะนั้นก็จะมีการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือวงจร amplifier ทำหน้าที่ในการแทน proportional control หรือ P control วงจร indicator ทำหน้าที่แทน integral control หรือ I control ส่วน differentiator ทำหน้าที่แทน derivative control นะครับหรือ D control นั่นเอง ซึ่งแต่ละส่วนก็มีสมการเฉพาะตัวของมันนะครับทีนี้เนื่องจาก ในการสอนระดับนี้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องตัดคณิตศาสตร์ขั้นสูงออกไปก็คือบางครั้งในระบบควบคุมนะครับ control system feedback control system เรานิยมที่จะใช้คณิตศาสตร์ในรูปของ frequency domain นะครับ หรือที่เรียกกันว่าพวก Laplace นะครับ ก็คือจากรูปคณิตศาสตร์ธรรมดาตัวนี้เราก็จะแปลง Laplace ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเป็น Laplace transform ซึ่งก็เป็นคณิตศาสตร์อีกอันหนึ่งที่นิยมใช้กันมากในการวิเคราะห์ระบบควบคุมแบบวงปิด ครับ จากผลลัพธ์ทั้ง 3 ตัวนะครับ เมื่อเราเอา 3 ตัวนี้มารวมกันแล้วนะครับ เราจะได้ MVT นะครับ ค่า manipulated value นะครับในฟังก์ชันของเวลา ซึ่งเป็นผลลัพธ์รวมทั้งหมดของทั้ง 3 ตัวนะครับ เท่ากับ MVPT นะครับ บวกกับ MVI ฟังก์ชัน t บวก MVD ในฟังก์ชัน t นะครับ อันนี้ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์หรือจำแนกแยกแยะขยาย PID control ออกมา ให้พวกเราได้เห็นส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญนะครับ โดยจะพยายามตัดคณิตศาสตร์ที่ยุ่งยากออกไปนะครับ เรา เห็นว่าจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราพยายามที่จะยกตัวอย่างระบบควบคุมแบบวงปิดหรือ Feedback Control หรือ Automatic Control นะครับ ที่สามารถเห็นได้ในรูปธรรม แล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวพวกเรา อย่างเช่น ระบบควบคุม speed ของมอเตอร์ ระบบ Level Control Pressure Control นะครับ คือมองในเชิงเทคนิค เชิงปฏิบัติให้ออกก่อน ก่อนที่จะมาพูดถึงคณิตศาสตร์นะครับ แต่คณิตศาสตร์เราก็จะเข้าไปเพียงพื้นๆเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสมองน้อยๆของพวกเรานะครับ ในระดับอนุบาล เราจะไม่ใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูง เพราะถ้าใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูงต่อไปบางทีมันก็อาจจะไม่จำเป็น แล้วก็เผลอๆทำให้ผลการเรียนเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์มันต่ำ แล้วก็เนื่องจากของเราเป็นลักษณะของ technical นะครับ คือสามารถปฏิบัติการได้ เพราะนั้นจากคณิตศาสตร์ 3 ตัวนี้นะครับ คูณ integrate diff แล้วก็จำแนกแยกย่อย PID ออกมาได้แบบนี้ ก็ถือว่าทำหากินได้แล้วนะครับ เพราะว่าในหน่วยควบคุมแบบ PID นะครับ มันก็อยู่ในส่วนของระบบควบคุมหลาย ๆ ส่วนทั้ง DC drive AC drive servo drive นะครับ level control temperature control นะครับ level control แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัว ในกรณีที่เราต้องการควบคุมตัวแปรแบบต่อเนื่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็ เปิดโลกทัศน์ สามารถเปิดโลกทัศน์ให้พวกเราได้พอสมควร จริงๆแล้วอยากจะต่อในส่วนของการ characteristic test คือเราจะทำต่อไปเราทำการทดสอบ characteristic ของ PID เนี่ยว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นไง เมื่อเราป้อนสัญญาณทดสอบเข้าไป แต่เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะวิเคราะห์ออกมาเป็นแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วในคลิปต่อไปนะครับ เราจึงจะทำการทดสอบ ส่วนจะทดสอบด้วยวิธีใดใช้โปรแกรมไหนเราจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของคลิปนี้นะครับ เราถือว่าเป็นคลิปของ Upskill Project คือเป็นการเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะให้กับพวกเรานะครับงั้นในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันครั้งต่อไปนะครับ